สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel โหรวิศวะพารวย และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือดวงมงคลชีวิต ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่มาติดตามผมทั้งสองช่องทางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เหนืออื่นใดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขมงคลประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกเช่นเคยครับ เราก็ มาดูกันครับ ตามราศีเลยนะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังก็ขอ ให้ดูหนังสือครึ่งปีแรกนะครับ ที่อยู่ในมือของท่าน ผมก็มีพี่ๆบอกว่าอาจารย์ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ผมจะไปรีวิวให้ดู เดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับ แล้วก็เล่มใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยวิธีคิดนะครับ ผมชอบอะไรผมก็บอกอันนั้นแหละนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างจากภาคคำนวณของโหราศาสตร์นะครับ ส่วนคำนวณได้อะไรก็ก็ตามนั้นเลย ก็เอามาจากในจักรราศีนะครับ ไม่ยากเนาะทุกท่าน ไม่ยากหรอก ส่วนท่านชอบเลขตัวอะไรเราก็จับนิดจับหน่อย ท่านชอบเลขหกก็ไล่ไปเลย ท่านอาจจะชอบหกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกสาม อะไรก็ลองไปบวกดูนะครับ เพราะมันเป็นภาคคำนวณ ของแต่ละช่วงเวลาแต่ละราศี อย่างงวดที่แล้วผมบอกว่าผมมาชอบเลขเจ็ดนะ ผมพูดตรงๆ เลขเจ็ด แต่เลขเด่นเขาคำนวณแบบนี้ผมต้องแบบนี้ บังเอิญบังเอิญเขาก็เจ็ดเข้ามาแต่ข้างล่างนี่แหละ ต้องขออภัยไปอย่างสูง นะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เช่นเคย ผมมาซื้อลอตเตอรี่งวดละสองใบ คุณแม่บอกว่าอย่าลืมนะลูกซื้อลอตเตอรี่ ผมก็จะซื้อแปดห้า งวดนี้งวดที่ผ่านมาผมซื้อ สามแปดห้าครับ <laughs> อดเหมือนกันนะครับ ภาคคำนวณก็อดได้เหมือนกัน แต่ให้รู้ไว้ว่าอ่ะผมก็ซื้อนั่นแหละ งวดละสองใบ แล้วก็มาคำนวณให้ทุกท่านดูครับ สิบสอง ราศีเป็นไงบ้างนะครับ ลัคนาหลักจะอยู่ช่องนี้นะ อย่าลืมนะครับ ณ วันนั้นลัคนาใหญ่ จะอยู่เวลานี้ มองเห็นไหมเนาะ ลายเห็นมองเห็นเนาะนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าแนวคิดกับการคำนวณของโหราศาสตร์ไทยเขาคิดกันยังไงนะครับ เช่นเคย ใครก็ตามที่เป็นชาวราศีเมษนะ ให้ไป ถาม เจ้านายลูกพี่ นะครับ หรือ ใครที่เป็นหัวหน้าชั้นหัวหน้าห้อง เขาก็จะนำพาโชคมาให้เรา ราศีพฤษภล่ะ แม่ภรรยาลูกรักของเราก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนราศีเมถุนก็ ช่างก่อสร้างหรือเด็กช่าง อะไรที่เกี่ยวกับตระกูลช่างได้หมดช่างปีนป่ายช่างตัดเย็บ หรือนักกีฬานะครับ ส่วนราศีกรกฎก็คนผมขาวก็เหมือนโหรวิศวะนั่นแหละนะครับ หรือชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้เหมือนกัน ราศีสิงห์อ่ะ คนขับรถก็คือรถไฟเรือเมลิเกตำรวจ เราเห็นวินมอเตอร์ไซค์คนนี้นั่งประจำ ตำรวจคนนี้เดินผ่านเราประจำได้เหมือนกันครับ เอาหมายเลขรถเขานะ ราศีกันก็คือดาราที่คุณชื่นชอบชอบใครรักใครก็เอาคนนั้นแหละนะครับ ส่วนราศีตุลก็เกจิอาจารย์อายสงฆ์อายเจ้าผู้ทรงศีล ราศีพิจิกก็ศิลปินดารานักร้อง นางแบบ ราศีธนูนายอำเภอหัวหน้าชั้นหัวหน้าผู้นำประธานได้หมดที่จะนำโชคมาให้เรา มังกรก็พ่อค้าวานิชแม่ค้า ตลาดนัดตลาดสดได้หมดนะครับหรือเอกสารที่เกี่ยวกับเวลาเราไปซื้อของบินต่างๆได้เช่นกัน ราศีกุมก็เหมือนเหมือนเดิมครับช่างตระกูลช่างต่างๆซ่อมรถ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมเครื่องบินซ่อมตระกูลซ่อมนะครับราศีมีนก็หมอดูนะครับหรือ อะไรที่เกี่ยวกับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้เช่นกันนะครับต่อมาสถานที่ล่ะมีอะไรบ้างรวมไปถึงเอ่อเขาเรียกว่า ความเป็นมงคลที่อยู่ใกล้ตัวคุณ นะครับหนึ่งก็คือบัตรประชาชนโต๊ะทำงานประตูทำงานบ้าน พลอย นะครับพลอยประจำตัวเราก็สามารถพกติดตัวได้พลอยที่นิยมก็คือ อ๋อขออภัยร้านขายพลอยร้านขายเพชรร้านขายพลอยนะครับ ราศีพฤษภก็มีลูกเต๋าร้านอาหาร เราก็ไปสั่งซื้อที่เดินไปซื้อลอตเตอรี่แปดสิบบาทที่ร้านอาหารก็ได้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ทอยลูกเต๋าพยากรณ์ก็ได้ครับ ส่วนราศีเมถุนเนาะก็คือบิลค่าน้ำค่าไฟโรงงานสถานที่โรงไร่โรงนาโรงสวน ราศีกรกฎก็อัญมณีที่เกี่ยวกับโป่งคามศาลหลักเมือง ราศีสิงห์ก็ทะเบียนรถทะเบียนบ้าน ได้หมดเหมือนกันนะครับอะไรที่เกี่ยวกับ number หรือบัตรประจำตัวเรา แล้วก็สถานที่ก็มีห้องครัว ราศีกันก็หอยสังพระสัง หอยต่างๆที่เป็นหอยหอยสวยๆ ต้นไม้ใหญ่จะเป็นต้นโพก็ได้ไม้พยุงต้นพยุงต้นสัก ได้หมดนะครับขอเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่มีร่มเงาที่เรารู้สึกว่าเย็นสบาย ราศีตุลก็ตำรับตำราไปซื้อที่ทุ่งนาโล่งกว้างก็ได้โรงงานก็ได้ครับ ราศีพิจิกก็เจ้าพ่อกวนอู พระแม่ อุมานะครับพระนารายณ์หมายเลขบัญชีที่คุณใช้เงินเป็นประจำ ก็ได้เหมือนกันนะครับราศีธนูก็พระแม่รัศมี ที่ว่าการอำเภอหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบตได้หมดครับ ราศีมังกรก็ แม่น้ำ ท่าน้ำตลาดนัดตลาดสดหินไหมทองหินที่เป็นสีทอง ราศีกุมก็หนุมานองค์เทพนาจาไซอิ๋วพระขันธกุมารศาลเจ้าศาลเทพ ได้นะครับราศีมีนก็กุมารเทพกุมารทองร้านกาแฟหรือร้านที่เกี่ยวกับดิ้งแดงดังดื่ม นะครับ ส่วนสีมงคลก็มีสีฟ้าทิศมงคลทิศเหนือสำหรับชาวราศีเมษ ราศีพฤษภก็สีเหลืองทิศตะวันออก นะครับราศีเมถุนสีเขียวทิศใต้ ราศีกรกฎก็คือราศีแดงทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ราศีสิงห์สีน้ำตาลทิศตะวันตกราศีกันสีฟ้าทิศเหนือ ราศีตุลสีแดงทิศตะวันออกเฉียงเหนือราศีพิจิกสีเขียวทิศใต้ ราศีธนูสีส้มทิศตะวันตก ราศีมังกรสีทอง ทิศตะวันตก ราศีกุม สีชมพูทิศตะวันออกเฉียงใต้ราศีสุดท้ายราศีมีน สีน้ำเงินหรือสีเกรสีเทา สีบอลเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเรา เอาไว้เป็นหนึ่งอย่างที่นำพาซึ่ง โอกาสมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดเราวันนี้ฝันไม่ดีเราก็เดินไปตามทิศมงคลนั่นเองแต่ก็อยากให้ทุกท่านฝันดีส่วนเลขมงคลก็ตามนี้เลยนะครับท่านชื่นชอบเลขอะไรก็เอาเลขนั้นไม่ต้องเอาทุกเลขนะครับอย่าลืมส่วนณวันนั้นนะครับณวันนั้นในภาคคำนวณเนี่ยครับ ดาวอังคารจะย้ายราศีนะจากราศีมีนมาราศีเมษ ย้ายวันที่สอง มิยอนะครับ เราก็เอาไว้ในใจได้ไหมผมว่าได้นะแต่แน่ๆนะครับแต่แน่ๆมันมีนัยยะสำคัญอยู่หนึ่งอย่างคือ ดาวอังคารเขาว่าได้นวางโคตรนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งดวงดาวแล้วเนาะสองดาวเกตเป็นมหาอุดนี่ก็น่าสนใจเห็นไหมครับงวดที่แล้วก็ดาวเกตมาศูนย์เก้าเก้าศูนย์และ ต่อมา เอ่อดาวศุกร์เลขหกนะได้ เกษตรบดี แล้วก็ดาวสุดท้ายคือดาวพุธเขาเรียกว่าได้นวางโคตรดังนั้นอ่ะถ้าเกิดตัวเลขเด่นๆที่น่าสนใจเด่นๆที่น่าสนใจแล้วก็ไปเลือกเอาสักตัวเลขหนึ่งอ่ะนะครับก็มีเลข สาม เลขสี่ เลขหก อ่ะติงติงเก้าไว้หน่อยนึงนะครับแต่ก็เอาเลขหลักๆนี้ก่อน ภาคคำนวณเขาเป็นแบบนั้น นะครับเราก็จะได้ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามนะครับ วันนี้ก็ ทำคลิปให้กับทุกท่านอย่าลืมนะโชคเราโชคเขาไม่เหมือนกันนะครับพึงเอาเราเนี่ยเป็นกฎเกณฑ์ในการเปิดโชค แล้วเราถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องโชคเราก็ลองผูกดวงนะครับในเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิตหรือเว็บไซต์อะไรก็ได้แล้วเราก็ก็ไปดูว่าดาวโชคลาภเราเป็นดาวอะไรแล้วมีดาวอะไรมาหาโชคเรา และดาวราหูดาวมหาโชคเราตอนนี้โคจรไปอยู่กับดาวอะไรนี่แหละครับคือที่มาที่ไปของโชคของคุณโดยแท้จริง วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆรวยรวยเฮงเฮงปังปังมิเตพาหุหาติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้ทุกท่านจับได้รางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ